บ้านสถาปนิก ความปลอดภัยสูง ระบบ smart home ทั้งหลัง สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้รายการบ้านและที่ดิน โดยผมกันกันตพัฒน์ จาก Kan Smart Home วันนี้น้องกันพาคุณผู้ชมมาดูบ้านที่อยู่ในเมืองเชียงใหม่นะครับ ด้านขวาของตัวบ้านนั้น ติดกับลำน้ำสาธารณประโยชน์ ลำน้ำเส้นนี้นะครับ มีน้ำไหลมาตลอดทั้งปีนะฮะ แล้วก็ตัวบ้านนั้นเป็นบ้าน สามชั้นนะครับ ด้านหน้าติดถนนใหญ่ เป็นถนนลาดยางนะครับ แล้วก็ในตัวบ้านนะครับ ใช้ระบบ smart home ในการควบคุม ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟน้ำหรือทุกๆส่วนของบ้านนะครับ มีระบบ smart home รองรับไว้ทั้งหมดนะฮะ แล้วในส่วนของด้านขวาของตัวบ้านตรงนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่เดินเข้าไปที่สวนข้างๆบ้านนะครับ ก็เอาไว้สำหรับช่างนะฮะ เวลาเข้ามา service ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น service สระว่ายน้ำหรืองานระบบต่างๆ เข้าทางประตูนี้นะครับ ซึ่งใส่เป็นระบบป้อนรหัสนะฮะ เข้าไป แล้วในจุดด้านขวาตรงนี้นะครับ มีกริ่งนะครับ ก็อยู่ตรงนี้แหละ แล้วเวลามีแขกเข้ามานะครับ กดกริ่งปุ๊บ ด้านบนจะมีกล้องจับนะฮะ พอเข้ามาในส่วนของตัวบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่โรงจอดรถสามารถจอดรถได้สองคัน เป็นระบบปิดนะฮะ เวลาเราเข้ามานั้นประตูเขาจะเก็บอยู่ด้านบน พอเราปิดประตูปุ๊บ ด้านในก็จะเป็นระบบปิดนะฮะ แล้วก็เวลาที่เราเข้ามาปุ๊บมันจะมีควันไอเสียต่างๆ ตรงมุมด้านขวามือตรงนี้จะมีพัดลมสำหรับดูดกลิ่นดูดควันต่างๆนะฮะ ออกไปทิ้งข้างนอก เลยมาหน้าฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประตูที่ออกทางด้านหลัง ซึ่งในส่วนของตัวบ้านนั้นมีไม่เยอะนะครับ ก็เป็นส่วนเล็กๆประมาณนี้ เขาเทเป็นตัวหินคลุกนะครับ เพื่อ ลดภาระการดูแลบ้านนะครับ เรื่องของตัดหญ้าต่างๆ ฉะนั้นงานสวนก็จะมีแค่ต้นไม้รอบๆริมรั้วเท่านั้นเอง ชั้นล่างนั้นมีหนึ่งห้องนอนนะครับ อีกสองห้องนอนนั้นอยู่ชั้นบน ซึ่งชั้นล่างนั้นสามารถทำเป็นห้องออฟฟิศได้นะครับ เมื่อเรามีแขกต่างๆมาเข้าออฟฟิศโดยตรงก็เข้ามาทางด้านนี้นะครับแล้วก็วกเข้ามาในส่วนของชั้นล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมดูตรงระบบประตูนิดนึงนะฮะ ตรงประตูนะครับ ตรงนี้สามารถควบคุมผ่านทางมือถือได้ หรือจะกดปุ่มที่เราติดตั้งไว้ด้านในนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานไฟต่างๆ ทุกอย่างนั้นออกแบบไว้ให้บ้านนั้นดูแลง่ายนะฮะ สำหรับในห้องด้านล่างตรงนี้นะครับ อันนี้ทำเป็นห้องนอนชั้นล่างก็ได้ หรือทำเป็นห้องออฟฟิศต่างๆ หรือห้องนอนแขกก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้จัดเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ มีห้องน้ำในตัวเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของระบบไฟต่างๆ เวลาเราเดินไปนะครับ ตัวไฟนั้นจะเปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ นี่คือในพื้นที่ส่วนอาบน้ำ เลยไปด้านขวา อ่านี้อ่างล้างหน้า ถัดไปนะครับก็ จะเป็นห้องน้ำข้างใน จะสังเกตเห็นว่าหลังนี้ เขาออกแบบไว้ให้ดูแลบ้านง่ายนะครับ ตัวชักโครกต่างๆนั้นใช้เป็น ระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับ มีทั้งหมดสามห้องน้ำก็ใช้ตัวชักโครกแบบนี้ ทั้งทั้งสามห้องเลย เจ้าของนะครับเป็นสถาปนิกเขามีความตั้งใจที่จะออกแบบบ้านเพื่อให้ดูแลง่ายที่สุดแล้วก็ใช้งานง่ายที่สุดนะครับ ในส่วนของชั้นล่างนั้นเป็นอาคารคอนกรีตนะครับ แล้วก็ หลักๆก็จะมีเป็นโรงจอดรถแล้วก็ห้องนอนชั้นล่าง ซึ่งตรงนี้เป็นประตูอีกบานนะครับ ที่เราทำเป็นออฟฟิศก็ให้เข้าออกตรงนี้เลย แยกส่วนของในตัวบ้านออกอย่างชัดเจน งานระบบปั๊มน้ำ งานระบบควบคุม ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟต่างๆ ทุกอย่างนั้น อยู่ใน indoor ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อยู่ชั้นล่างทั้งหมดเลย แล้วถัดมาส่วนนี้นะครับ พอเราผ่านประตูตรงนี้ ประตูตรงนี้ก็ทำเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะ อันนี้บานนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ พวกหน้าต่างต่างๆที่เป็นงานกระจกอันนี้ เป็นของยี่ห้อทอสเทมนะครับคุณผู้ชม เลยเข้ามาในส่วนนี้นะฮะ ทางด้านขวาก็เป็นห้องที่ไว้เก็บรองเท้าหรือเก็บของต่างๆ เราอาจจะอาจจะติดตั้ง ที่ห้อยของนะครับ ห้อยเสื้อต่างๆที่เป็นเสื้อโค้ทเนี่ยเอาก็เอาไว้ห้องนี้ได้ ตรงนี้เป็นระบบควบคุมไฟ แล้วก็ ติดตั้งเซ็นเซอร์สำหรับป้องกันไฟไหม้ไว้เรียบร้อย ถ้าเมื่อไหร่ที่จุดนี้มีควันนะครับ ระบบจะแจ้งเตือนมาทางโทรศัพท์ทันทีเลย เราขึ้นมาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปดูต่อในส่วนของ ชั้นสองนะครับ หลังนี้อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งการเดินทางนั้นสะดวกเลย เข้าไปทางแถวแถววัดเจ็ดยอดนะครับ แล้วก็ออกมานิมมานก็ไม่เกินสิบนาทีนะฮะ แป๊บเดียวถึง เมื่อเราขึ้นมาถึงชั้นบนนะครับ ก็ จะเป็นห้องโถงใหญ่นะฮะ แล้วก็มีห้องนอนอยู่ชั้นนี้อีกหนึ่งห้อง ห้องนอนที่สามนั้นอยู่ชั้นบนนะครับคุณผู้ชม ห้องนี้เป็นโถงโปร่งโล่งนะครับ แล้วก็ตัว ฝั่งด้านนี้จะติดเป็นกระจกทั้งหมด กระจกนะครับเขาจะรับน้ำหนักจากตัวคานหลังคาข้างบนนะครับ ฉะนั้นก็สามารถเปิดเป็นบานอิสระได้ในชุดกระจกชุดนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ อันนี้สามารถเปิดสไลด์ ได้เป็นบานอิสระเลย ถัดมาตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำ สระว่ายน้ำอันนี้ไม่ใหญ่นะครับคุณผู้ชม ถือว่าเขาออกแบบมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์อันนึงของบ้าน ซึ่งถ้า จะเอามาเลี้ยงปลาคาร์ฟก็ได้นะ ปลาคาร์ฟตัวใหญ่ๆเนี่ยสวยเลย ตัวของชั้นสองนะครับ ในส่วนของผนังต่างๆนั้นเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะฮะ แล้วก็มีใยแก้วนะครับ แล้วในส่วนของด้านในนั้นก็จะเป็นโฟมนะครับ ซึ่งเวลาเราอยู่ชั้นบนนั้นมันจะอากาศไม่ร้อนนะฮะ ในส่วนของด้านขวาก็จัดเป็นชุดครัว เอาไว้ใช้ได้สบายๆเลย หลังนี้จะมี การออกแบบเรื่องของระบบเติมอากาศไว้ด้วยนะครับ เวลาเราไม่ได้อยู่บ้านนั้น จะสังเกตเห็นว่าหลายๆหลังนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์นั้นจะมีกลิ่นอับแล้ว ฉะนั้นหลังนี้เขามีระบบเติมอากาศเพื่อไล่ฝุ่นจากด้านในบ้านออกไปด้านนอกด้วย วัสดุที่ใช้ถือว่าเป็นวัสดุเกรดดีเลยนะครับ บ้านขนาดไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไป เราเข้ามาอยู่ในส่วนนี้มันมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนั้นครบเลย ถ้าคุณผู้ชมอยากจะดูรายละเอียดต่างๆของตัวบ้านนะครับ ผมมีคลิปไลฟ์สดอยู่ก่อนหน้านี้ไว้คลิปหนึ่ง สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนั้นได้นะครับ อันนั้นผมจะบอกละเอียดเลย ในส่วนตรงนี้เป็น ห้องห้องซักผ้านะครับ อันนี้สามารถตั้งเครื่องซักผ้าได้สองเครื่อง แล้วก็ในแต่ละจุดนั้นมีห้อง service ทั้งหมดนะฮะ ส่วนห้องนี้เป็นห้องนอน อันนี้ห้องห้องนอนชั้นสอง ทั้งหลังนะครับใช้แอร์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็มีท่อจ่ายความเย็นนะครับ ไปทั่วบ้านเลย แต่ว่าแยกโซนนะ พวกแอร์ต่างๆเนี่ยฮะ ก็แยกโซน เวลาเราเปิดแค่ห้องนี้ แอร์ก็จะทำงานในระดับที่ไม่หนักนะครับ แล้วถ้าเราเปิดหลายๆห้อง แอร์ถึงจะทำงานได้เต็มที่ อาจจะมองว่าแอร์ตัวใหญ่ก็มีมีการแบ่งการทำงานของเขาอยู่นะครับ ฉะนั้นอัตราสิ้นไฟ อัตราการสิ้นเปลืองของไฟนั้นถือว่าอยู่ในระดับที่รับได้เลย ห้องนี้ก็ยังใช้ ชักโครกระบบอัตโนมัตินะครับ พวกก๊อกต่างๆไม่ว่าจะเป็นก๊อกน้ำก็อัตโนมัติทั้งหมดเลย ตรงจุดนี้เดี๋ยวเขาจะใส่ตัวบานให้อีกทีนะครับ ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือตัวบรรยากาศของชั้นสองตรงนี้ฮะ เราอยู่แล้วเราได้ความเป็นส่วนตัวเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับมันไม่มีบ้านคน ฉะนั้นได้ทั้งเรื่องความปลอดภัยได้เรื่องเรื่องของความเป็นส่วนตัว แล้วก็ระบบการดูแลต่างๆของบ้านนั้นออกแบบไว้ดีเลย หลังนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นให้เลือกใส่เฟอร์นิเจอร์นะครับมีส่วนลด สามแสน บาท ให้คุณผู้ชมได้เลือกเฟอร์นิเจอร์มาใส่บ้านได้ตามใจชอบเลยนะครับ สาเหตุที่ยังไม่ใส่ตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆก็เก็บตัวนี้แหละครับให้คุณผู้ชมไว้ และกระจกบานใหญ่ชุดนี้นะครับเป็นกระจกที่มีม่านในตัวนะฮะเวลาเรากดรีโมทปุ๊บนะครับคล้ายๆกระจกมันจะเป็นบานทึบเราจะมองจากข้างนอกไม่ได้นะฮะแต่ว่าในขณะเดียวกันก็แค่ใช้มือกดแค่ปุ่มเดียวนะครับกระจกก็จะเปลี่ยนเป็นใสๆแบบนี้เลย ออกแบบเตียงไว้วางไว้ตรงนี้นะครับถัดมาก็จะเป็นห้อง walk-in closet ใหญ่ๆ ทางสถาปนิกนะครับเจ้าของบ้านที่ทำบ้านหลังนี้เขามีประสบการณ์มากมายนะครับในการออกแบบบ้านต่างๆถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับติดต่อให้ออกแบบหรือสร้างบ้านได้นะครับ ในห้องนี้ก็แยกนะครับระหว่าง ห้องอาบน้ำนะครับกับห้องน้ำส่วนนี้ นะครับ ในตัวพื้นที่ของห้องอาบน้ำจะอยู่ด้านขวา ดูแลง่ายครับบ้านหลังนี้ผมผมเข้าไปแล้วชอบมากเลยนะฮะ วันนั้นก็ใช้เวลาในการถ่ายทำแล้วก็อยู่ที่นี่ราวๆ สองถึงสาม ชั่วโมงเหมือนกันนะฮะเพราะอยู่แล้วรู้สึกสบายรู้สึกปลอดภัยและการเดินทางนั้นสะดวกเลย ราคาขายนะครับ สิบแปดล้านเก้าแสนบาทถ้าหากคุณผู้ชมสนใจลองมาคุยต่อรองราคากันได้นะครับอยากจะอยากจะให้มาเห็นตัวบ้านจริงๆนะครับบ้านน่าอยู่จริงๆคุณผู้ชม ส่วนเรื่องราคาเจ้าของนั้นพร้อมที่จะ พูดคุยนะครับ น้องกันฝากหลังนี้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ